ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมอยู่กับผมเอเป็กตัวตึงบุญนั้นเกตเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกำจัดพวกมิจฉาชีพใน Facebook ที่เข้ามาแฝงกลัวเอาลิงก์คอมเมนต์มาแปะ มีวิธีแก้ได้ง่าย ๆ มาฟังตามนี้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นถ้าจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube เอเป็กตัวตึงบุญนั้นด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็มารับฟังตามนี้เลยนะครับ และรับชมกันด้วยนะครับ ให้เข้าแอป Facebook ขึ้นมานะครับ ให้ไปที่รูปโปรไฟล์ เลื่อนขึ้นไป ไปที่แก้ไขรายละเอียดสาธารณะ กดเข้าไปเลย เลื่อนขึ้นไป ไปที่แก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณ กดเข้าไปเลย เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป ไปที่กำลังติดตาม และกดดูทั้งหมดนะครับ เลื่อนขึ้นไป แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไป ถ้าเราต้องการเลือกจะบล็อกคนไหนคนหนึ่งนะครับ ที่เราไม่สนแล้วนะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ ให้เรามากดตัวนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะให้เรามากดจุดสามจุดตรงนี้นะครับ กดคำว่าบล็อกนะครับ กดบล็อก เมื่อกำลังบล็อกแล้วนะครับ ให้กดปิด แค่นี้แค่นี้ผู้ใช้ Facebook ก็ปลอดภัยแล้วนะครับผม ชอบเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์และกดติดตามที่ช่อง YouTube เอเป็ก ตัวตึงบุญนั้นด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ วันนี้ผม เอเป็ก ตัวตึงบุญนันลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ